โอ้ยนี่ไงงูงูไล่งูไล่ฉกเด็กแว้นอยู่งูไล่ฉกเด็กแว้นอยู่เอาแล้วครับตอนนี้งูไล่ฉกเฮ้ยเด็กแว้นหนีเด็กแว้นหนีแล้วงูไล่ฉกงูไล่ฉกชิบหายงูไล่ฉกเด็กแว้นครับทุกคนโอ้โห ไอแดงเต็มไปหมดเลยสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง GODCAT จ้าเอาละครับวันนี้เราจะมาทดสอบพลังของมนุษย์นะฮะว่าจะสู้กับเทพเจ้าได้หรือเปล่าเฮ้ยเจ้าพวกมนุษย์เองคิดว่าเองจะสู้กับเทพเจ้าสายฟ้าได้กันเหรอเอาละครับหลังจากที่ part ที่แล้วครั้งนี้ผมจะลองมาแบบเล่นแบบโหมด sandbox ดูนะฮะว่าเราจะมาทดสอบเรียกว่าทดลองกันดีกว่าเราจะสามารถสู้กับเทพเจ้าสายฟ้าทั้งสามได้หรือเปล่าซึ่งเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยจะมีพลังอยู่ทั้งหมดอ่าจะมีค่าพลังรวม หกพัน นะครับ unit ละ สองพัน ก็เป็น หกพัน เราจะใช้มนุษย์ยุคหินนะครับสู้ดูซิว่า อาจะสู้ได้หรือเปล่านะครับโดยผมจะใช้ปริมาณเดียวกันประมาณ หกพัน อันนี้ผมกดมาเกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่ขอปรับใหม่ให้สัก เอา หกพัน ให้ให้เท่าๆกันเฮ้ยโอ้ล้นนิดนึงอ่ะกดลบไงวะโอเคต่อให้หน่อยนะครับท่านเทพเจ้า <laughs> เอาละครับลุยเลยมาแล้วตอนนี้ตึง เทพเจ้าสายฟ้าโอ้โหโอ้โห เฮ้ยพลังของเทพมันเยอะไปกว่าที่เราคิดมันมีพลังแห่งการชิ่ง ไม่นะไอแดงสู้เขาไอแดงอู้แต่ว่าเทพเจ้าตัวใหญ่กว่ามาก โอ้โหดูจังหวะนี้ฮะโอ้ลุมตีเทพเทพนี่หน้ามืดกันเลยทีเดียวโอ้โหรักเทพมากครับจึงต้องขอกอดเทพหน่อยขอลายเซ็นหน่อยครับท่านเทพ เอาละตอนนี้มนุษย์ของเราจะชนะหรือไม่ เทพเทพล้มไปหนึ่งองค์เอาแล้วโอ้โหเหมือนจะไม่ไหว เทพโหดกว่าเอาละฮะตัวต่อไปเราจะใช้เป็น Protector ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ผมจะแบบใช้ unit เดียวตลอดนะครับเอาให้ได้ หกพัน อ่า หกพัน หกพัน โอ้โหแต่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บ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 พันไหมหกพันถ้วนไป เอาแล้วตอนนี้ตามนุษย์โลกโอ้โหโล่มันก็กันไม่อยู่ว่ะเฮ้ยอย่างนี้จะสู้เทพได้หรือไม่เอ้าเอ้าทำไมเทพถึงล้มเอ้ายังไม่เห็นเลย เอาหุย เทพฟื้นชีวิตขึ้นมาชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาแล้วสู้เขามนุษย์มนุษย์สู้เขาเอาแล้วครับตอนนี้ พลังของเทพเจ้าสายฟ้า รุนแรงเกินไปหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยเอา <laughs> ชนะแบบตาใสโอ้โหดูสายฟ้าที่โยนไปดิครับเฮ้ยเทพมันโกงนะเนี่ยถ้าพลังเท่ากันนี่บอกเลยว่าสู้เทพซุดไม่ได้นะครับเทพสายฟ้านะเทพสายฟ้าโหดมากเอา spear ต่อไปนักนักหอกไอ้พวกหอกไอ้หอกหักมาสู้กันมาสู้กับเทพหน่อยไม่ต้องว่าผมว่าต้องอยู่ห่างๆนิดนึงว่ะเดี๋ยวโดนเทพเจ้าช็อต เออเราลองเฮ้ยเราลองวางวางแบบห่างๆสิเทพเจ้าจะอาจจะโยนว่าวไงนะนะนะอ่าโยนอ่าหกพันถ้วนเท่ากันนะทุกคน ไปแล้วมา เทพเจ้าสายฟ้าโอ้โห อุ้ยมันก็ชิ่งอยู่ดีนี่หว่าสายฟ้าอุ้ย ชนะเทพใช้หอก ชนะเทพสายฟ้าครับโอ้โหหอกตีเข้าเทพเฉยโอ้โหสรุปแล้วว่า สู้พลังหอกไม่ได้นะครับสำหรับเทพสายฟ้าเอาแล้ว ได้วิธีการชนะเทพมาต่อไปเป็นมนุษย์หิน มนุษย์หินครับนี่โอ้โหดูมนุษย์หินผมนี่โยนเรียงเลยครับเรียงเป็นกองทัพเอาหกพันนะสู้กับเทพนะหินหินโยนโอ้โห เหมือนจะแรงว่ะหินแรงว่ะแรงว่ะอุ้ยทำไมเทพยังลุกขึ้นมาได้อีกเอาดิมนุษย์หินโอ้โหสุดยอดมนุษย์หินเป็นฝ่ายชนะโอ้นี่มันแก๊งเด็กแว้นนี่วะ มาแล้วเว้ยพวกฉันคือคาราวานเด็กแว้นเอาละถึงเวลาต้องปะทะกับเทพเลยหรือมาแล้วฮะปะทะเด็กแว้นโอ้โหดูดูเด็กแว้น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแว้นเด็กแว้นโอ้โหมึงไถเทพเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเสียเสียชื่อความเป็นเทพหมดเอารถเอารถแว้นมาไถโอ้โหดูมันเอารถแว้นมาไถเทพโอ้โหเทพทำอะไรไม่ถูกครับความเร็วมันสูงจัดยังไงฮะเด็กแว้นปะทะเทพ จะทำยังไงเอ่ยโอ้โหดูเด็กแว้นโอ้โห <laughs> เทพโดนไถโอ้โหเด็กแว้นชนะเทพไม่น่าเชื่อฮะตอนนี้เด็กแว้นชนะเทพไปแล้ว Snake Archer คืออะไรวะ Snake Archer มันคืออะไรอ่ะไหนขอดูหน่อย Snake Archer มันคืออะไรธนูเหรอ ธนูเป็นรูปงูเหรอ โอ้โหคนนี้เป็น Snake Archer นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคครับ หกพันหนึ่ง ก็ประมาณ หกพัน นะ Snake Archer ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เอาเทพซุดมาอยู่ใกล้เราไหมเอาเทพซุด ไหนว่าเทพซุดเอาอยู่ฝั่งเรามั่งเทพซุดสามองค์ หกพัน พอดี เอาละครับตอนนี้ ธนูงูปะทะเทพพระเจ้าสายฟ้าเฮ้ยโอ้โหมันยิงเป็นงู <laughs> ทุกคนดูมันยิงเป็นงูโอ้เทพเทพซุดโดนงูฉกไม่นะอือหือเทพชุดเทพชุดโอ้ยเทพซุดครับผมถึงกับซุดกันเลยทีเดียวโดนงูฉกตายอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมได้ new enemy แล้วอ่ะ นักนักธนูนักธนูงูครับผมเฮ้ยแล้วใครจะชนะมันวะเนี่ยอย่างโกงอ่ะขนาดเทพยังสู้ไม่ได้ครับผมเอาละเรามีศัตรูองค์ใหม่แล้วนะครับศัตรูใหม่ละเดี๋ยวเราจะเอาอ่าอย่างอื่นไปสู้กับนักธนูครับนักธนูงูด้วยนะเดี๋ยวเราเอานักธนูธรรมดาดีกว่าเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นอยู่นี่ นักธนูธรรมดา เอา หกพัน เหมือนกันนะอุ๊ยธนูธรรมดาเหมือนจะสร้างได้เยอะกว่านะครับ หกพัน นะครับ เอาละนักธนูงูปะทะกับนักธนูธรรมดาเอื้อ เอาดิโอ้โหอ๋อพอตายแต่ว่ามันยังมีงูมาฉกอยู่ ขอดูงูฉกยังไงขอดูหน่อยโอ้โหโอ้ยงูงูเยอะเหลือเกินชิบหายแล้วครับงูกองกอยมาแล้วโคตรเยอะเลยเฮ้ยผมว่ามันโกงกันไปแล้วเนี่ยงูมันฉกอะ เนี่ยแล้วนักธนูมันจะยิงไงวะเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวนะครับ นักธนูเยอะกว่าแต่เจองูไล่ฉกอะแหวงวัววัววัวสู้เขาเด็กแว้นอย่าทำให้เสียชื่อเออนั่นแหละเด็กแว้นมีสิทธิ์ลุ้นครับมันแว้นแล้วเด็กแว้นปะทะนักงูเด็กแว้นปะทะงูโอ้โหดู เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเด็กแว้นปะทะงูดูดูงูมันวิ่งเต็มเลยเนี่ยไหนดูหน้าดูงูหน่อยดิโอ้ดูมันมีการมองหน้ากันนี้ด้วยเอ้ยเองจะมาแย่งฉันฉกมนุษย์นะเว้ยไอ้งูตัวล่างโอเคเดี๋ยวฉันจัดการให้ ไปแล้วครับตอนนี้เด็กแว้น ผมว่าผมเจอสิ่งที่ชนะ นักนักธนูงูแล้วเอาละครับตอนนี้เด็กแว้น <laughs> ไล่บทงูอยู่ว่ะเด็กแว้นไล่บทงูอยู่ว่ะเด็กแว้นโยนอะไรของเองโอ้ยทำไมมันมาตีอะไรวะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยนี่ไงงูงูไล่งูไล่ฉกเด็กแว้นอยู่งูไล่ฉกเด็กแว้นอยู่เอาละครับตอนนี้งูไล่ฉกเฮ้ยเด็กแว้นหนีเด็กแว้นหนีแล้วงูไล่ฉกงูไล่ฉกชิบหายงูไล่ฉกเด็กแว้นครับทุกคนโอ้โหเอาไงดีโอ้ยลุมตีมันเออชนะครับผมสรุปเด็กแว้นชนะงูจ้า เอาละครับทุกคนก่อนลากันไปนะครับเรามาจบกันโดยการเปิดศึกระหว่างไอ้แดงกับไอ้เงินกันว่าใครจะเหนือกว่ากัน <laughs> ในปริมาณที่เท่ากันเอาละครับทุกคนเดี๋ยวลากันไปด้วย ฉากสุดท้ายแล้วกันนะครับไปดูกันว่าใครจะชนะจำนวนเท่ากันนะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ไปเลยดีกว่าโอ้โหภาพโคตรกระตุก ลาไปเท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ กระตุกชิบหายใครจะชนะวะเนี่ย อ้าว game ค้างเฉย <laughs> game ค้างเฉยชิบหายโอ้โหค้างครับขออภัยด้วยนะครับคอมพังแล้วฮะตอนนี้